ครับสีดำครับสีดำครับแล้วผมไปฝาก
เออสีดำอ่ะเอาเลย
ผมคิดว่าผมจะฆ่า <laughs> ผมฆ่า ได้ครับโอ้พวกคุณสองคนเป็นฆาตกรใช่ไหมครับเนี่ยผมรู้นะเขาโบดนะครับโบดดำก่อนนะครับแล้วเราก็รีบวิ่งหนีเลยนะครับอย่าให้เขาฆ่าใช่ใช่ใช่ เอาสวัสดีครับนกโดโดเอาคุณจบครับเนี่ยไอ้เหี้ยเด้ดอกกูทั้งเกมไปป่ะ
กูชอบ inner เด็กคนนี้ เจนี่เราหลอกกูมาได้เกม
นกโดโดแม่ง <laughs> แต่หน้าเป็นเป็ดปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยกูชอบเด็กคนนี้ไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าเราไม่ปาดคอใคร
เขาพูดคำหยาบ แบบไหนนี่
เขาพูดคำหยาบตอนไหนผมยังไม่เห็นเขาพูดเลยนะ
ไม่ไอ้ที่เขาพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์ว่าคอย
คำหยาบ
ผมไม่เห็น
คำหยาบนี้เวลาจับมันจะรู้สึกสากๆ
อาจจะมีใช่เลยใช่เลย ผมไม่ เห็นเลย
ไม่
ไม่มีใครตบมุกกูเลยอ่ะซื้อเสื้อดีกว่า
ผมไม่ได้เป็นนะครับผมไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้เริ่มเกม
สวัสดีครับรออะไรเหรอครับ กดไหนครับ
ห่านอีกแล้ว ทำไมชีวิตกูมันจำเจจังเลย เจอ ให้ฉัน นี่อ่ะ ผมอยู่ห้องเครื่องยนต์ครับ
เจอที่ไหนครับ
อยู่ตรงโรงอาหารล่างสุด
อ๋อโรงอาหารใช่ไหมครับผมไม่ได้เอาทุกวันสุด
ผมอยู่ตรง ผมนึกว่าผมโดนแล้ว
เราอยากถามอ่ะเกี่ยวกับ quest ออกซิเจนอ่ะมันทำไงอ่ะ
ออกซิเจน
แค่ปิดเปิดปิดเปิดครับก็ได้
ปิดเปิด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 อ่ะ
โอเคครับ
ปิดเปิดจน
แคนาเดียทำอะไรได้ฮะ แคนาเดีย แคนาเดีย นี่ตัวเราก็สำคัญนะดิบอกว่าถ้าเราโดนฆ่า ต้องบอกทุกคนว่าเราเป็นแคนาเดีย
ที่ไหนครับที่ไหน
เขย่าน้ำอยู่
ตรงกดขยะ
ผมมาตบทำ quest ตบหมอนอยู่ห้องลูกเรือมี My Name กับ สีขาว
เห็นสีเขียวออก เมื่อกี้เห็นไก่น้อยกับ
ตอนทิ้งตรงทิ้ง ขยะ
ดูแผนที่ได้ป่าว ว่าอยู่
ตรงไหนพี่
โรงอาหาร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่
โอ้
แล้วเห็นใคร
ผ่านตูด
อยู่ตรงนั้นไหม
สีด
เอาไงตอนนี้
เขาบอกมาว่าสีดำอ่ะ
ไม่มี
สีดำกำลังพิมพ์
ออกไป
แล้วเดี๋ยว
สีดำกำลังพิมพ์รอดูเขาก่อนแป๊บนึง
เขาพิมพ์อ่ะถ้าเขาพิมพ์คำหยาบมาบอก
คือผมเป็นแคนาเดีย ถ้าผมโดนฆ่าแล้ว report คือคนที่ฆ่าคือคนเอ้ยคนที่ report คือคนฆ่าใช่ไหม
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
อ้าว
ไปบอกทำไมอ่ะ
บอกไม่ได้เหรอ
โอเคโอเค
คนแคนาเดีย คุณต้องทำคุณ
ไม่ถ้าเกิดเป็น Canadian อ่ะอย่าไปบอกเขา
อ๋อ ผมเพิ่งได้
เหมือน
แคนาเดียต้องทำตัวน่ากินนะครับ
เหมือนว่า role Canadian
ช่วยผมด้วย
ถ้า role Canadian บอกแล้วเหมือนจะโดนยิงใช่ปะ
ไม่แต่ว่าห้องนั้นมี assassin หรือเปล่า มีทหารหรือเปล่า
ผมไม่เคยเล่น assassin นะ
เด็กดีกว่าก็มัน จะมากดไป
ไปที่นี่ โอ้โห กูอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เล่นไงเนี่ย เจอที่ไหนครับ
สีดำเจอบ่อยจังเลยเป็นหรือเปล่า ทำไมเจอบ่อยจัง
เดี๋ยวนะผมเพิ่งเดินสวนกับสีเหลืองไปเองนะน่าจะอยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ห้องอะไร
ผมขอชนะสูตร
รอ
เดินสวนกันเองอ่ะ นี่เมื่อกี้อยู่ในคนที่อยู่ข้างบนที่ไปซ่อมไฟตอนนั้นน่ะน่าสงสัยมาก
เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นสีดำ สีดำก็เดินหายไป
สีดำอีกแล้วเหรอ
เราจะบอกว่าเรา
สีดำก็เดินหายไปแล้ว
แล้วเราต้องปกป้องสีเหลืองให้ได้อะต้องแบบดูสีเหลืองแล้วตามสีเหลืองให้ได้อะแล้วก็คือสีเหลืองโดนฆ่าแล้วแบบ
สีดำอีกแล้ว
สี
กดใครอ่ะ
ปวดสีไหนฮะ
สีดำ
สีดำ ตั้งแต่ยิ้ม ไม่เห็น
สีดำน่าสงสัยครับ
ถ้าพิมพ์ด่าอีกทีเตะนะ
ไอ้ถ้าสีดำเป็นมาฆ่าเราไปได้ สีดำไม่ได้เป็น
สีดำไม่ได้เป็น มึงลองเสียงหวยหวนมันดิสีดำไม่ได้เป็น แล้วไปเลยเว้ย โคตรยากเลย ทำไมอ๋อมันต้องคลิกเมาส์ให้โดนเหรอ แม่งเอ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้ โอเค ไปเลยพี่ ต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุด ไป
สีชมพูค่ะสีชมพูค่ะสีม่วงสีชมพูค่ะ
สีชมพูมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
เดินออกมาเลยอ่ะ
ซัม
เมื่อกี้จะไปดูกล้องอ่ะ เจอศพ สีชมพูเดินออกมา
ที่ไหนอ่ะ
สีชมพูฮัลโหล ฮัลโหลนายไม่พูดเลยสีชมพู
เอง report เอง
ถ้าเอง report
ไม่ต้องพูด สีชมพูเดินมา
อ๋องั้นแสดงว่ามีสองสีใช่ไหมคือสีฟ้าสีชมพู
ไม่ใช่ สีชมพูเป็น
เอาสีอะไรก่อน
สีฟ้าก่อนแล้วกัน
สีฟ้าโอเคโอเค
สีชมพูก่อน สีชมพูก่อน
เอาออกมาเลยเป็นจริง มาเลย
สีฟ้ามันสดกว่าสีฟ้ามันสดกว่าโหวตก่อนมาแล้วค่อยโหวตสี
ตัวละ เอาออกมาเลย
ถ้าเกิดว่าพี่ตกโหวตอีกสีต่อแค่นั้นจบ
สีชมพู
ไอ้นี่ก็สีชมพูสีชมพูอยู่ได้ สีฟ้า2 3เฮ้ย เฮ้ยตัวสีชมพู ปัง กำลังทำปฏิบัติการอะไรวะ ไปที่นี่ ไปไงเนี่ย ติดอยู่ในห้อง กูติด ฮัลโหล ติดอยู่ในห้องปฏิบัติการ
สี ไม่ report
สีฟ้ามุดท่อมาเลย
อะไรนะ
กำลังจะ report
สีฟ้ามุดท่อมาตรงห้องคุมยาน่ะ
แน่
โอ้ไม่ได้มุดอะไรขึ้นมาเลย
โอเค
ตอนนั้นไปดูห้องไม่เห็นมีใคร
ดูอิทเนี่ยโหวตเลย
แล้วก็เดินมาออกจาก
ก็โหวตเสร็จก็ไปเกิดหน้ายานเลย
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นผู้เสียสละไงถ้าไม่ได้เป็นนะ
เอาโหวตไม่ได้โหวตไม่ได้ไม่กลัวหรอก
เอาไว้เจอกันตาหน้านะ
เอ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
เดี๋ยวเอฟ
เอาไอเลย
อะไรกินมาม่าอยู่
อ้าวเฮ้ย ไฟดับอีกแล้ว เอ้ยสีฟ้าสีชมพูไม่ใช่ ต้องมีตัวนึงแน่ๆผมว่า บางทีสีฟ้าอาจเป็นแค่ผู้เคราะห์ร้ายนะ เราไปโหวตเขาทำไม นั่น กูมาแล้ว นั่นไง สีขาว เฮ้ยกูเป็นแคนาดาเชื่อกูเฮ้ยกูบอกไปแล้วว่ากูเป็นแคนาเดียนเฮ้ย
โอ้โหไม่เห็นใครเลย
กูเป็นแคนาเดียน
ตรงไฟไหม้อ่ะ
กูมึงลืมความทรงจำสิ
เองว่า
สีแดงบอกเป็นแคนาเดียน
เออ ใช่
สีแดงบอกเป็นแคนาเดียน
ใช่
ไอ้เหี้ยฆาตกรไอ้
เขาบอก
บ้าเอ้ยไม่ดูเลยกูบอกกูเป็นแคนาเดียน
ก็นั่นแหละไปบายบาย
กูบอกกูเป็น
มันมืดอ่ะห้องไฟไหม้อ่ะ
ไม่แต่ผมสงสัยตั้งแต่ ฆ่าสีเหลืองแล้วอ่ะ
แอบตกไม่ได้แล้ว
มันก็มีเหตุผลเดียวไม่เจอใครแล้วมันมืด
กูเลย กูเป็นแคนาเดียน เอ้ย
บายบายครับ
เขาเป็นแคนาเดียนไงสีแดงเขาบอกอยู่
ฆาตกรรีบร้อนอ่ะคือกูเพิ่งเดินถึงเลยเว้ยแล้วกูกำลังจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันก็ฆ่ากูทิ้งเลยอ่ะ กูเอะใจหน่อย จบ
โอ้โหก็ลุ้นตั้งนานว่าจะได้ไหม
โอ้
เมื่อกี้พี่มีใครอยู่มั้ย
เราบอกว่าเราเป็นแคนาเดียน แต่ก็เราทำไม